ไปให้ถึงก่อน
โอ้ยลิเนียยังไม่ทันสวยเลยอ่ะจีจีอ่ะ
อ้าว พี่ไม่ได้กดเหรอ
ลิเนียแบบ ไม่ได้กดนะ
ผมลั่นไปแล้ว <laughs>
รอให้ลิเนียมันสวยกว่านี้อะดิ
แต่มันก็โค้งหน่อยหนึ่งผมแต่ผมลั่น <laughs> เอามาดูจะรอดไหม
มัน มันเพิ่งจะโค้งนิดเดียวเองตอนที่ว่ามันมาชนอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่
ไม่น่ารอดหรอกน้องไ
ใช่ครับ <laughs>
ม่รอด
ฮ่าฮ่า
ถ้าลิเนียมันมันอยู่โซนบนเลยนะ อยู่โซนบนแบบไม่ได้โค้งลงมาข้างล่างก่อนนะขึ้นไปข้างบนเลยล่ะที่เอาเอาได้นะ
อืม
ลิเนีย แต่ก็มีคนโดนเยอะนะ บัตรเหตุขึ้นเยอะ
อืม ตรงนี้
อ่าแตกครับหนึ่งดอนแตก
ใช่แตกแล้ว <laughs> แตกแล้วแตกแล้ว แหมไม่เด้งขึ้นมาเลย
ไม่ ยาวๆอย่างเงี้ยลงยาวๆ อืม หายไปไหนกันหมดเนี่ยสาว
<laughs> มีเนี่ย
บอกกูไม่มีใครเขาว่างแบบพี่หรอก อืม
อืม
สวยนะ ยูเนี่ย
อืม
น้องเอ็มเฉลยออเดอร์ตัวเองด้วยเดี๋ยวเพื่อนงง
เลยยังไงดีบอกว่า linear อันนี้เหรอครับ
linear เพิ่งเลือกทาง อ่าตอนกดอะ ตอนมันลง ตอนมันลงไปชนแดงล่างสุดอะ linear เพิ่งโค้งลงนิดเดียวเอง ถ้าเราวัด เส้นที่ว่าชนอะชนชนแดงล่างอะแล้วก็ขึ้นไปตรงเส้น linear โค้งนิดเดียว
โค้งขึ้นหรือเปล่าครับพี่ เพิ่งเพิ่งโค้งขึ้น
ใช่ใช่เพิ่ง อืม
อุ้ย <laughs> ผมกดผิด จะกดชิป
โอ้ยกราฟใกล้ขาวมันเทรดไม่ได้แล้วพี่ ปล่อยเมาส์นานแล้ว เนี่ยเขาจะ แต่ก็ไม่แน่นะ เอเจเนี่ยเขาจะทำตัวน่ารักหรือเปล่า โอ้ อืมอืม กูโจ
ผมหาที่มัน ตุยออเดอร์ก่อนให้มันเหลือหนึ่ง อันนี้มันมีตั้งหกหมื่นอ่ะพี่ กดมั่ว